ธรรมชาติไม่ได้มีผู้ชนะตลอดกาล สิงโตคือผู้ล่า แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ล่าได้ แรดไม่ใช่ราชา แต่คือพลังดิบที่แม้ราชายังต้องหลีกทาง แรดตัวผู้บุกถิ่นสิงโต ผู้ไม่เกรงกลัวราชาแห่งทุ่งหญ้า แสงอาทิตย์ยามเย็นทอดยาวเหนือทุ่งหญ้าสะวันนาแอฟริกาตะวันออก ลมอุ่นพัดหญ้าสูงไหวเป็นระลอก เสียงแมลงดังระงมเหมือนจังหวะกลองของธรรมชาติ ในอาณาเขตแห่งนี้คือถิ่นล่าของฝูงสิงโต แต่วันนี้ความสงบกำลังถูกรุกล้ำ รอยเท้าขนาดใหญ่ ลึก หนักแน่น ปรากฏบนผืนดิน มันไม่ใช่ควาย ไม่ใช่ช้าง แต่มันคือ แรดตัวผู้โตเต็มวัย การปรากฏตัวของยักษ์เกราะหนา ร่างมหึมาสีเทาหม่น ค่อยๆก้าวออกจากแนวพุ่มไม้ แรดตัวผู้น้ำหนักกว่า2 ตัน ผิวหนังหนาเป็นชั้นๆ คล้ายเกราะ เขาแหลมยาวบนจมูกสะท้อนแสงอาทิตย์เป็นประกายอันตราย ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆ นี่ไม่ใช่การหลงทาง แต่มันคือการบุกเข้ามาโดยไม่เกรงกลัว สิงโตเริ่มรับรู้ภัยคุกคาม ใต้ต้นอะคาเซีย ฝูงสิงโตตัวเมียกำลังพักผ่อน ทันใดนั้น หัวทุกหัวเงยขึ้นพร้อมกัน หูตั้ง ตาเบิกกว้าง กลิ่นประหลาด กลิ่นของสัตว์ที่พวกมันไม่อาจล่าได้ง่าย เสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากด้านหลัง สิงโตตัวผู้จ่าฝูงลุกขึ้นยืน แผงคอสีเข้มพลิ้วตามแรงลม มันก้าวออกมาด้านหน้า ส่งเสียงขู่ก้อง นี่คือการประกาศอาณาเขต นี่คือคำเตือนของราชา การเผชิญหน้าแบบไม่มีใครถอย แต่แรดไม่หยุด มันยกหัวสูง สูดลมหายใจแรง ขุดผืนดินด้วยเท้าหน้า เสียงพ่นลมดังฟืดฟืด เป็นสัญญาณชัดเจนว่า มันไม่รู้จักคำว่ากลัว สิงโตตัวผู้เดินวนช้าๆ พยายามข่มด้วยสายตา แต่ระยะห่างกลับไม่ลดลง เพราะแม้แต่ราชาแห่งทุ่งหญ้าก็รู้ดีว่า การพุ่งชนเพียงครั้งเดียวของแรดอาจหมายถึงความตาย เกมจิตวิทยาแห่งผู้ล่าและผู้ไม่ถูกล่า ฝูงสิงโตตัวเมียเริ่มกระจายตัว แต่ไม่ใช่เพื่อโจมตี เป็นการถอยอย่างมีชั้นเชิง ดวงตาของพวกมันจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว แรดก้าวต่อไปอีก2-3ก้าว มันเข้ามาในหัวใจของถิ่นสิงโต โดยไม่หันหลัง ไม่ลังเล ไม่ส่งเสียงร้องด้วยซ้ำ มีเพียงพลังเงียบงันที่กดดันทุกชีวิตรอบข้าง สิงโตตัวผู้ขู่ครั้งสุดท้าย เสียงคำรามดังสนั่น ดังที่สุด หนักแน่นที่สุด สิงโตตัวผู้พยายามเรียกศักดิ์ศรีทั้งหมดที่มันมีอยู่ มันกระโดดสั้นๆไปข้างหน้าเหมือนจะทดสอบ แต่แรดตอบโต้ทันที มันพุ่งเท้าหน้ากระแทกพื้นส่งฝุ่นฟุ้งกระจาย เขาแหลมชี้ตรงไปยังศัตรู ระยะห่างหดเหลือไม่ถึง 20 เมตร นี่ไม่ใช่เหยื่อ นี่คือภัยพิบัติเดินได้ การตัดสินใจของฝูงสิงโต สิงโตตัวเมียเริ่มถอยหลังชัดเจน หางตกต่ำ ท่าทางระวังตัว พวกมันรู้ว่าต่อให้ทั้งฝูงรุม ก็โอกาสบาดเจ็บสาหัสก็สูงเกินไป สิงโตตัวผู้หันมองฝูง มันไม่ได้แพ้ แต่มันกำลังเลือกความอยู่รอดเหนือศักดิ์ศรี แรดครองพื้นที่โดยสมบูรณ์ ในที่สุด สิงโตถอย ช้าๆ เงียบๆ หายไปในเงาหญ้าสูง แรดยืนนิ่งสงบกลางทุ่ง เหมือนรูปปั้นหินมีชีวิต มันชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น ธรรมชาติไม่ได้มีผู้ชนะตลอดกาล สิงโตคือผู้ล่า แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ล่าได้ แรดไม่ใช่ราชา แต่คือพลังดิบที่แม้ราชายังต้องหลีกทาง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แรดค่อยๆเดินออกจากพื้นที่ ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าลึก และความทรงจำของฝูงสิงโต วันนี้ถิ่นล่าไม่ได้เปลี่ยนเจ้าของ แต่ทุกชีวิตได้เรียนรู้ว่า ความกล้าบางครั้งไม่ต้องคำราม แค่ไม่ถอยก็พอ